ไป
ค่ะ
นะเหมือนกับที่เราทานสารอาหารนะคะแล้วก็ เหมือนกับที่เราต้องการได้พวกสารต้านอนุมูลอิสระหลายๆอย่าง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องรับจากการรับประทานเข้าไปนะบางทีการรับประทาน
อืม
ก็ได้ยากถ้าระบบย่อยไม่ดีก็มาผ่านทางน้ำเกลือใช่เข้าตรงโดยเส้นเลือดไปเลยงั้นพอคนมีอายุให้เราจะชอบเพราะคนมีอายุมีปัญหาระบบย่อยพอได้ปุ๊บเขาจะรู้สึกดี
ค่ะ ให้โดยตรงเข้าเส้นเลือดไปเลย ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็จะมีตั้งแต่ในกลุ่มของสารวิตามินวิตามินซีวิตามิน B
ค่ะ
นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของทำให้สาร ต้านอนุมูลอิสระในร่างกายมันสูงขึ้นทำให้ระบบการทำงานของร่างกายมันดีขึ้น
อืม ค่ะ
ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยเข้าไปมันก็จะดีขึ้นแล้วก็ช่วยเอาโลหะหนักออก
ค่ะ
คือเวลาที่หลอดเลือดมีการอักเสบมีตะกันในหลอดเลือดมีแคลเซียมเกาะแคลเซียมเกินแล้วก็ไปเกาะหรือมีการอักเสบมีพวกไขมันสารไขมันต่างๆ
ค่ะ
ทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดมันก็ทำให้ระบบไหลเวียนไม่ดีทำให้ความจำไม่ดีทำให้เราโฟกัสไม่ได้อย่างเงี้ยไม่สามารถจะทำสมาธิได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีเรื่องของระบบไหลเวียนไม่ดีมึนศีรษะปวดศีรษะ
ค่ะ อืม
ตัวพวกนี้ก็จะไปช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเราดีขึ้นระบบไหลเวียนดีขึ้นระบบขับถ่ายของเสียดีขึ้น
อืม ค่ะ
นั้นอันนี้คือเป็นการกระตุ้นของร่างกายให้ทำงานเอง
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็จะมีเรื่องของการทำ colon นะคะ colon cleansing หรือว่าการใช้ส่วนล้างลำไส้เมื่อกี้เราบอกเราต้องทานอาหารดีๆเพื่อให้ขับถ่ายได้เองนะแต่ว่ามันก็จะมีตัวช่วยอีกสมมติว่ามันยังท้องผูกมีปัญหาท้องผูกหรือว่าเป็นคนเครียด
ล้างลำไส้ อืม ค่ะ ค่ะ
ทานอาหารดีก็ยังผูกอยู่นะคะอันนี้ก็จะมีตัวช่วยนะตัวช่วยก็คือการใช้ส่วนล้างลำไส้แต่ว่าส่วนล้างลำไส้เนี่ยเราก็ไม่ทำบ่อยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เวลาทำเนี่ย เราก็จะใช้เป็นส่วนล้างลำไส้ระบบปิดซึ่งมันจะทำได้ดีกว่าระบบเปิดทั่วไปนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะใส่กลุ่มพวกออกซิเจนโอโซนเข้าไปช่วยลดการอักเสบของลำไส้ได้ด้วย
อืม โอ้โฮ
คือไม่ใช่ส่วนล้างลำไส้แบบธรรมดา
เหมือนแบบเป็นการเร่งกระบวนการตามธรรมชาติให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอืม
ถูกใช่ ใช่ใช่แต่เราต้องไม่ทำบ่อยเกินไปอย่างหมอมีคนไข้หลายคนซึ่งแบบว่าส่วนล้างลำไส้เองอะทำทุกวัน
ค่ะ อุ๊ยไม่น่าจะดีจริงๆความถี่มันควรจะประมาณไหนอะคะคุณหมอคะ
ผิดมากๆเลย ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับโรคหรือสภาวะของเขานะคะแต่ว่าจริงๆเราไม่ควรถี่มากทำทุกอาทิตย์เนี่ยไม่ถูกแน่นอน
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างถ้าเป็นของต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะแบบให้ระวังมากเลยคือบางทีปีหนึ่งอาจจะทำแค่
อืม
2-3 ครั้งเท่านั้นเมื่อหลังจากที่เริ่มโอเคแล้วสมดุลแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างงี้นั้นว่าปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะดีกว่าค่ะมีน้ำเกลือเข้าเส้นเลือดไปแล้วมีส่วนล้างลำไส้ไปแล้วมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
ใช่ อืม อืม ใช่ ถ้าจะเอาที่ผิวโดยตรงมีอีกนะคะก็คือกลุ่มของ
ค่ะ อืม
Face Cell Therapy
ค่ะ
นะก็จะคือการใช้สารจากธรรมชาติเข้าไปกระตุ้นระบบไหลเวียนไปกระตุ้นระบบขับถ่ายของเสีย
ค่ะ
นะคะให้ร่างกายทำงานดีขึ้นเหมือนดีท็อกเซลล์ผิว
อื
บางคนเขาจะเรียกว่าให้วัคซีนผิว
ม โอ้อันนี้ไม่เคยได้ยิน
ฟังแล้วหรูนะให้วัคซีนผิว
ให้ใช่ให้วัคซีนผิวดีท็อกซ์เซลล์ผิว
ดีท็อกเซลล์ผิวทำให้ความต้านทานหรือภูมิต้านทานของผิวมันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม
โอ้โฮนี่ซ่อมมาถึงระดับเซลล์เลยนะคะเนี่ย
อืม ใช่ไม่มีอะไรดีกว่าซ่อมระดับเซลล์
ค่ะวิธีการคือทำยังไงคะคุณหมอ
ก็ฉีดไปตามจุดฝังเข็ม
อ๋อ โอ้โฮ
ฉีดไปตามจุดฝังเข็มนั้นเราได้ประโยชน์จากไอตัววัคซีนผิว
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราก็ได้ประโยชน์จากการปรับสมดุลของอวัยวะจากการฝังเข็ม
อื
ก็จะได้ทั้งสองกระบวนการนั้นเซลล์มันก็จะแข็งแรงขึ้น
ม ค่ะ
พอเซลล์แข็งแรงขึ้นปุ๊บมันก็จะทำให้การเผาผลาญของเซลล์ดีขึ้น การตอบสนอง หรือความต้านทานหรือภูมิต้านทานของผิวก็จะดีขึ้น การเป็นผื่นก็จะน้อยลง
อืม อืมอุ๊ยอย่างงี้นี่แนนใช้ทุกวิธีการควบคู่กันไปเลยได้ไหมคะคุณหมอคะ
จริงๆแล้วมันควรทำทุกวิธีร่วมกันถึงจะเรียกว่าเป็นปฏิบัติการกู้ผิวหมดอายุของจริงใช
อ้อ หมดอายุอย่างแท้จริงโอ้โฮดูสิคะ
่ ต้องทำคู่กันไปภายในและภายนอก
แต่ทางที่ดีค่ะแน่นอนว่าเราต้องป้องกันไม่ให้มันเสื่อมหรือมันหมดอายุก่อนวัยอันควรวิธีการดูแลตัวเองง่ายๆที่จะไม่ให้ผิวแก่ก่อนวัยเนี่ยอยากให้คุณหมอลองแนะนำคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ใช่ใช่ ค่ะ หมอว่าถ้าทำง่ายๆก็คือต้องกลับไปที่ระบบของการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย
ค่ะ
การนอนหลับ ทำจิตใจนะคะให้
อืม ค่ะ
ไม่มีความเครียดนะคะ รู้จักจัดการกับความเครียดที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะอาหารเราก็เคยคุยกันหลายรอบแล้ว ต้องได้สารอาหารที่ดี ไม่มีสารอาหารที่ทำให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ
นะคะ ในขณะเดียวกันก็ต้องมีวิธีที่จะระบบกำจัดของเสียที่ดี
อืม
ทานน้ำให้เพียงพอไตจะได้ทำงานดีขึ้น
ค่ะ
อย่าเอาสารอักเสบเข้าไป ตับจะได้ไม่โหลดมากเกินไป อย่าทานยาอะไรที่ไม่จำเป็นนะ เพราะจริงๆถ้าร่างกายแข็งแรงเนี่ย
อืม
เราก็จะทานยาน้อย ทานยาน้อย
ค่ะ
ตับก็จะไม่โหลดไปด้วย
ไม่ทำงานหนักอื
ทำงานหนักเกินไป
มค่ะ
นะคะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะการนอนหลับเป็นยาวิเศษ การนอนหลับเป็นยาที่ดีที่สุดของชีวิต เพราะว่าร่างกายจะได้พักผ่อน
อืม
ร่างกายจะได้ซ่อมแซม
ค่ะ
เกิดขึ้นตอนนี้นี่เองนะคะ การออกกำลังกายนะคะ เซลล์จะได้มีออกซิเจนเพิ่มมากขึ้น มีการระบบไหลเวียนดีขึ้น ระบบขับถ่ายของเสียดีขึ้น ก็มาจากการออกกำลังกาย
อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็ทั้งหมดนี้คืออันที่เราสามารถทำได้เอง
อา
แล้วก็อย่าเครียด ดูกันรายการเรายิ้มหัวเราะสดชื่น
ค่ะ อา มีความสุขอีอ๊ะว่าไปนะคะ
มีความสุขใช่ใช่
จริงๆเคล็ดลับเนี่ยไม่ยากเลยแต่อยู่ที่ว่าใครจะเริ่มลงมือทำหรือเปล่าเท่านั้นเอง
เบสิกมาก ขอให้ทำเถอะขอให้ทำได้เถอะ
ยังทันจริงๆค่ะคุณผู้ชม่ค่ะเพราะนี่เพิ่งวันที่7มกราเท่านั้นเองนะคะอาจจะเป็นแบบ
ใช
New Year Resolution ที่เราตั้งเอาไว้ในแต่ละคนตั้งเป้าว่าปีนี้เราจะดูแลตัวเอง
ต้องตั้งปณิธาน
และต้องทำตามด้วยนะคะแหมวันนี้สนุกมากเลยค่ะใครไม่อยากที่จะผิวหมดอายุก่อนวัยไม่อยากแก่ก่อนวัยเอาเคล็ดลับของคุณหมอไปดูแลตัวเองรับรองว่าสวยปิ๊งเป็นสาวพันปีแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
เอาละค่ะก่อนจากกันในวันนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของคุณหมอด้วยจากร้าน My Mom Made นั่นเองนะคะแล้วก็วันจันทร์หน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจกันได้ใหม่กับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ